ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เข้ามาสู่เกมวอลนะครับ ก็ พอดีผมได้เจ้า อะไรนะ ตัวนี้ชื่อ Ox Minos ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็น Minos ตัว Milited ก็ผมได้มาจากในกล่อง ตลาดมืดนะครับ พอดีผม เปิดหมดจนสุดแถบก็เลยได้ของขวัญพิเศษ ของขวัญพิเศษมันอยู่ไหนวะ อ๋อ ไม่ใช่ดิ ต้องอยู่ในนี้ ทีแรกผมก็ลุ้นๆเหมือนกันนะ ถ้าได้ตัวนี้ก็จะดีมาก เพราะไมนอสผมมีใช้แล้ว ตัวเลือกระดับตำนาน ถ้าได้ ลูชาดอร์ก็จะดีมาก ส่วนตัวอื่นนี่ก็ไม่ได้อยากได้ละ ถ้าเป็นไททันแล้วก็เป็น robot ธรรมดา แต่ถ้าตัวที่อยากได้อยากเล่นอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวเจ้าลาวาน่า ตัวนี้จะเป็นตัว limited แต่จังหวะถือว่าตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคยเปิดในตลาดมืดในกล่อง พิเศษนี้เลยนะครับ เท่ากับเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเข้ามาเปิด ในรอบ 2 ปี ที่ทำช่องแล้วก็ ทำคลิปนี้มา ก็จังหวะได้เจ้าตัวนี้มาพอดีครับ ก็เลยได้มาเล่น เดี๋ยวจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ย้ายปืนมาจากเต้าตัวธรรมดามาใส่ตัวนี้แทน ส่วนโมดูลผมก็มีอยู่ประมาณนี้ ยังอัพไม่ได้เต็มครับในแต่ละชิ้น แล้วก็ไมนอสนี่ก็ได้อัพขึ้นมาพอดีมีเหรียญ แล้วก็มีลด 10% ก็เลยได้อัพมานิดหน่อย รวมๆแล้วก็ได้เวลที่ 20 นะครับ งั้นเดี๋ยวลองไปเล่นให้เพื่อนๆดูกัน เจ้าตัวนี้จะดุดัน น่ากลัวขนาดไหน ก็เป็นตัวที่ผมชอบเล่นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูกันในเกมนะครับ มาครับ มาแล้วไททัน อุ้ยโดนชิงเสากลางไปเฉย กระทิงแดงครับ มาแล้ว มาแล้ว แตกกลางอากาศ บึ้มไปเลย เอาละ โดนชิงเสากลางไป เสี่ยงเหมือนกันนั่นเนี่ย ถ้าเกิด โอ้ ป๊าบ เดี๋ยวรอเขาปิดเกาะก่อน เขาพยายามจะชิงเสากลาง เกือบเป็นสีแดงไปแล้ว ผมจะเสี่ยงไปไหมเนี่ย เอาละ บินอยู่ตำแหน่งบนนี่ หลุด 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 เดี๋ยวผมรอ reload อาวุธใหม่ก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เขาก็ดูว่าจะเข้ามาหรือไม่เข้ามา นั่นไง มาแล้วมาแล้ว ไม่ให้ไม่ให้ ตัวแดงตัวแดง ผมว่าอ๋อพอดีเพื่อนมาช่วยไว้ ปึ๊บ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  เพื่อนแตกไปเรียบร้อยแล้วหมอ ด้วน ผมว่าต้องหนีแล้วล่ะ หนีก่อนหนีก่อน เกือบตกเรือโอ้โห แอบแอบ โอเค ได้หมอมาช่วยไว้ก่อนเติมเลือด ชนะไปครับเกมนี้ เดี๋ยวลองดูกันใหม่นะครับ มาครับไมนอสเราออกแล้ว ยังไงดี เขามีตัวบน ตอนนี้เขายึดไปแล้ว4เสา ไปไหนแล้ว หลบมาก่อน ขอเกาะหน่อย อาเธอร์มาแล้ว ตอนนี้ต้องการเลือดด่วนเลย ขอเลือดหน่อย ดีนะมียานแม่ เอาละวิ่งไกลจะได้ยิงแรง ขอเลือดหน่อยเกาะด้วย โอ้ย หลบด่วน อาเธอร์ ผมว่ามาเจออาเธอร์อีกแล้ว รีปืนใหม่ ปืนหมด โอ้ตอนนี้เขาก็มาเอาเสา โอ้ยแย่แล้ว โดนล็อกขาด้วย ตายแล้ว เลือดหมดแล้วครับ <laughs> แตก เอาไงต่อ ไปโอโรชิ โอโรชิเราสไลด์ จะเอาไหนได้นะ ตอนนี้โดนยึดเสาคืนไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ ประคองสองเสาไว้ก่อนนะครับ โอ้ โห ออกมาโดนเลย โดนเลย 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 ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย ไททันบุกขนาดนี้ ไม่โดนอ่ะ ทำไงอ่ะ จังหวะมันไม่ได้นะครับ เรียบร้อยเลย เกมนี้ก็เลยแพ้ไปนะครับ อ้าว ชนะด้วยเหรอ คิดว่าจะแพ้ซะแล้ว โดนยึดเสา โอเค ครับ ก็เกมที่2จบไปครับ ก็ทำ damage ไปได้ 1.6 ล้าน ก็ได้ที่1ไปครับ kill ไป5ยึดเสาไป4นานๆจะทำ damage ได้ถึงทะลุ2ล้านสักทีผมปกติจะอยู่ที่ล้านกลางๆครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็เกมที่2ก็ชนะไปครับ วาร์ปวาร์ป ก็ เดี๋ยวค่อยๆเก็บเหรียญไททัน up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบ แต่เวลาติดปืนก้ามปูนี่ดูเขาแบบว่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เพราะปกติผมเห็นส่วนใหญ่ เจ้าไมนอสจะเท่ๆหน่อย จะต้องใส่ปืน ประมาณปืนแบบนี้ครับ เป็นปืนลูกซอง แล้วถ้าเป็นลูกซองที่เป็น military ด้วยจะสวยมาก จะดูโหดและดุดันกว่านี้ อันนี้ก็ปืนก้ามปูก็เป็นปืนที่ผมชอบเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เข้าใกล้เขาก็จะ แรงขึ้น ก็ได้เจ้าไบนอสตัว military มาเล่นสมใจแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูกันใหม่ สวัสดีนะครับ